เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณมาโนชหลังจากนี้เนี่ยผมขออนุญาตเรียกคุณโนชแล้วกันนะครับ เรื่องที่คุณโนชเล่าให้ผมฟังมันเกิดขึ้นมาสิบกว่าปีแล้วอาจจะเป็นหลักสิบ สิบปีก็ได้นะครับเพราะคุณโนชเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่งผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งตอนปี สี่สิบ มาใหม่ๆปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับถ้าหากนับเวลาในปีนั้นมันก็ล่วงเลยมากว่า ยี่สิบหก ปีแล้วหลังปี สี่สิบ ครับแต่ว่าคุณมาโนชเองเขาก็ไม่ทราบนะครับว่าประมาณปี สี่สิบ เท่าไหร่ วิกฤตต้มยำกุ้งครับคุณผู้ฟังถ้าหากคุณผู้ฟังเคยเห็นในข่าวหรือว่าผ่านหูผ่านตาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นข่าวค่อนข้างดังนะครับเพราะว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ของประเทศเราคนที่ไม่ทราบครับกลับไปย้อนดูใน YouTube ได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยเรื่องใหญ่จริงเพราะวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มันทำให้กิจการหลายกิจการครับปิดตัวลงแต่มันก็มีบางกิจการนะครับที่เขานำเข้าส่งออกเนี่ยเป็นยุคทองของเขาเลยก็ว่าได้ถ้าเงินบาทมันลอยตัวครับในช่วงนั้น ในตอนนั้นครับคุณโนตเองก็ได้รับผลกระทบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็คือตัวเขาเองตกงานพยายามหางานใหม่หลายที่แต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีก็เลยหางานใหม่ค่อนข้างยากคุณโนตหางานอยู่นานครับจนมีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาฝากงานให้และมันก็ประจวบเหมาะครับกับคนเก่าที่ทำงานในตำแหน่งนี้เขาลาออกพอดี งานนั้นมันก็คืองานเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือที่เรียกสั้นๆว่ารปภ.ครับคุณผู้ฟังตอนนั้นครับเรียกได้ว่ามันมีงานอะไรให้ทำเนี่ยก็ต้องทำไปก่อนเพราะว่าคนตกงานเยอะมากในช่วงนั้น หน้าที่ของคุณโนตครับก็ตามชื่อเลยครับรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายและแต่ละที่เนี่ยก็จะถูกผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปทุกๆสามเดือนหรือไม่ก็สี่เดือนเพื่อป้องกันไม่ให้รปภ.สนิทกับคนในพื้นที่ถ้าหากเป็นอย่างนั้นมันจะก่อให้เกิดการมีนอกมีในได้ครับ อย่างนี้ครับคุณผู้ฟังผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะคือบริษัทที่เขารับจ้างรักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาจะเวียนเจ้าหน้าที่รปภ.ทุกๆสามหรือสี่เดือนนะครับเพราะว่าถ้าอยู่นานกว่านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รปภ.อาจจะสนิทกับคนในพื้นที่และอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่รปภ.ของทางบริษัทมีส่วนร่วมในการทำความผิดในพื้นที่นั้นคือถ้าหากเป็นโรงงานครับคุณผู้ฟังเวลาคนจะเข้าออกเนี่ยจะมีรปภ.ตรวจหลังรถแล้วก็ตรวจภายในรถว่าคนที่เข้าไปเอาของในโรงงานออกมาหรือเปล่าคุณผู้ฟังลองคิดสภาพนะครับถ้ารปภ.เป็นคนเดิมๆเนี่ยคนที่เขาตั้งใจจะทำผิดหรือว่าเอาของจากด้านในออกมาถ้าเกิดเขาสนิทกับรปภ.แล้วก็ฮั้วกับรปภ.เนี่ยรปภ.ก็จะปล่อยผ่านฉลุยทำให้โรงงานของลูกค้าหรือบริษัทของลูกค้าอาจจะมีทรัพย์สินภายในรั่วไหลได้อะไรทำนองนั้นครับ หลังจากนั้นครับหลังจากที่พี่ที่รู้จักฝากงานให้คุณโนดและหลังจากที่คุณโนดทำงานไปได้เดือนหนึ่งคุณโนดก็ถูกย้ายไปประจำที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาครับโรงงานนี้มีเจ้าของเป็นคนไทยสัญชาติอินเดีย แล้วเจ้าของคนนี้ก็ทำธุรกิจหลายอย่างนะครับแต่ว่าโรงงานนี้ในตอนนี้เนี่ยเขาปิดตัวไปแล้วแถมในตอนนี้โรงงานก็ยังอยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายอยู่ คือพอวิกฤตต้มยำกุ้งครับโรงงานก็เลยล้มเลย ทางเจ้าของโรงงานก็เลยต้องหยุดกิจการแล้วก็ปล่อยโรงงานให้ร้างจะขายก็ไม่ได้จะดำเนินธุรกิจต่อก็ไม่ได้ทางโรงงานก็เลยจ้างบริษัทของคุณโนดมาเฝ้าโรงงานครับเพื่อป้องกันทรัพย์สินถูกขโมย ด้านในโรงงานครับมันยังสมบูรณ์มากๆนะครับทั้งเครื่องจักรทั้งระบบน้ำระบบไฟ ที่ยังสมบูรณ์แล้วก็เคลื่อนย้ายอะไรออกไปไม่ได้เนี่ยเพราะว่าโรงงานโดนฟ้องครับทรัพย์สินทุกอย่างก็เลยถูกศาลอายัดเอาไว้ก่อนและพอเป็นแบบนี้ครับในโรงงานมีแต่ของมีค่าพวกโจรเนี่ยก็เลยหาโอกาสเข้ามาขโมยของตลอดเลยเป็นที่มาของการจ้างรปภ.ของโรงงานนี้นั่นเองครับ ในตอนที่คุณโนดเข้ามาทำงานที่โรงงานร้างครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับคุณโนดเองก็มาเจอพี่รปภ.คนหนึ่งที่เป็นกะกลางวันเหมือนกันคือพี่เขามาตอกบัตรเข้างานเหมือนกันครับก็คือมาตรงเวลากันพอดีเลยโรงงานนี้ครับมันเป็นโรงงานที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มีประตูเข้าออกสองทางเลยมีความจำเป็นจะต้องใช้รปภ.เฝ้าถึงสองป้อมก็คือป้อมหน้ากับป้อมหลังป้อมที่เป็นประตูใหญ่กับเป็นประตูเล็กด้านหลังครับและพี่รปภ.คนนี้ที่ทำงานมาก่อนคุณโนดเขาชื่อพี่หน่อย ในตอนที่เจอหน้ากันด้วยความที่เป็นเด็กใหม่เนี่ยคุณโนดก็ทักทายสวัสดีตามมารยาทและพี่หน่อยเขาก็สั่งงานนะครับว่าให้แยกกันเฝ้าและทุกสองชั่วโมงเนี่ยก็ต้องปั่นจักรยานตรวจรอบโรงงานแล้วก็มาสลับป้อมกัน คือทุกสองชั่วโมงครับคุณโนดจะต้องปั่นตรวจเช็ครอบโรงงานแล้วก็ไปหาพี่หน่อยที่ป้อมอีกป้อมหนึ่งแล้วก็สลับกันอยู่และหน้าที่เนี่ยก็มีแค่นี้เท่านั้น ในตอนแรกที่มาประจำที่โรงงานนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับโรงงานนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าวันแรกที่มามันเป็นตอนเช้าโรงงานนี้มันเลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ในช่วงค่ำก่อนจะออกกะของวันนั้นครับคุณโนดเองก็ได้มีโอกาสปั่นจักรยานตรวจโรงงานเป็นรอบสุดท้าย และช่วงนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงค่ำคือบรรยากาศตรงนั้นมันเริ่มโพล้เพล้แล้วครับและในตอนนั้นเองคุณโนดก็เพิ่งรู้นะครับว่าในโรงงานนี้มีค้างคาวทำรังอยู่ในโกดังของโรงงานด้วยคุณโนดเห็นฝูงค้างคาวเริ่มบินออกมาจากโกดังในตอนแรกที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรใกล้ๆแบบนี้มาก่อนคุณโนดก็เลยปั่นจักรยานเข้าไปในโกดังครับเพื่อจะดูค้างคาวออกมาจากรังใกล้ๆแต่ในระหว่างที่คุณโนดเงยหน้ามองค้างคาวอยู่ที่หางตาด้านซ้ายของคุณโนดคุณโนดเห็นเหมือนกับว่ามีคนอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ชั้นสองของโกดังคือเห็นเหมือนหัวคนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ครับและในตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วด้วยมันก็เลยเห็นไม่ชัด พอเห็นแบบนั้นครับคุณโนดก็เอาไฟฉายที่เหน็บอยู่ที่เอวเนี่ยส่องขึ้นไปดูพอส่องขึ้นไปดูบนชั้นสองก็เห็นเป็นห้องโล่งๆบนชั้นลอยธรรมดาและมันก็ไม่มีคนอยู่ด้วยตอนนั้นเนี่ยคุณโนดคิดว่าตัวเองตาฝาดและมันก็พอดีกับค้างคาวที่มันบินออกมาจนหมดโกดังแล้วคุณโนดก็เลยปั่นจักรยานออกมาจากโกดัง ในตอนที่ปั่นออกมาด้านนอกก่อนที่จะตอกบัตรออกงานเนี่ยพี่หน่อยที่อยู่กะเช้าเขาก็ถามนะครับว่าทำไมมาช้าจังคุณโนดเองก็เลยบอกพี่หน่อยไปครับว่าตัวเองเนี่ยแวะไปดูค้างคาวในโกดังมา พอพี่หน่อยได้ยินแบบนั้นพี่หน่อยเขาก็บอกครับว่าต่อจากนี้อย่าพยายามเข้าไปยุ่งในพื้นที่ของลูกค้าดูแค่ความเรียบร้อยภายนอกก็พอถ้าหากไม่เห็นอะไรผิดปกติจริงๆอย่าพยายามเข้าไปป้วนเปี้ยนด้านใน และพอพี่หน่อยพูดแบบนี้ครับคุณโนดเองก็เข้าใจนะครับว่าพี่หน่อยคงกลัวของในโรงงานลูกค้าหายเพราะถ้าหากของหายพวกคุณหน่อยกับพี่โนดเนี่ยแหละต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ จนเวลามันผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งครับคุณโนดทำงานเวียนกะจนได้มาอยู่กะกลางคืนของโรงงานแห่งนี้ในตอนกลางวันของโรงงานแห่งนี้ว่าน่ากลัวแล้วตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งหนักครับเพราะว่าไฟฟ้ามันจะเปิดแค่รอบนอกเท่านั้นภายในอาคารและในโกดังจะถูกตัดน้ำตัดไฟ ในช่วงเวลาประมาณตีสองของคืนนั้นครับมันเป็นช่วงที่คุณโนดต้องปั่นจักรยานตรวจและก็สลับป้อมยามกับพี่หน่อย คุณโนดเองก็ปั่นตรวจรอบโรงงานตามปกติแต่อยู่ๆมันก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น คุณโนดได้ยินแล้วก็พอจะทราบว่าเสียงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเสียงปืนแน่ๆคุณโนดก็เลยหยิบวิทยุสื่อสารที่เหน็บอยู่ที่เอวขึ้นมาพูด พี่หน่อย พี่หน่อยได้ยินเสียงปืนจากโกดังหรือเปล่า พี่หน่อย พี่หน่อย เสียงวิทยุสื่อสารมันเหมือนกับไม่ค่อยมีสัญญาณครับและด้วยความที่โกดังกับป้อมที่พี่หน่อยอยู่มันห่างกันเป็นร้อยเมตรคุณโนดเองก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูภายในโกดังเพราะว่าคุณโนดมั่นใจมากๆครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดังออกมาจากโกดังด้านในจริงๆ ในตอนที่เดินเข้าไปในโกดังมันก็มีแต่ความมืดมิดคุณโนดกวาดไฟฉายส่องไปมาอยู่หลายครั้งจนแสงไฟมันส่องผ่านเข้าไปในห้องห้องหนึ่งและคุณโนดก็เห็นว่าห้องนั้นเนี่ย มีคนกำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ คือเห็นเหมือนหัวคนแวบๆครับคุณโนดก็เลยลากไฟฉายที่ส่องผ่านไปเมื่อกี้กลับมาที่ห้องนั้นอีกครั้งแล้วก็เห็นคนกำลังเดินอยู่ในห้องนั้นจริงๆด้วยความที่คุณโนดเองต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากมีโจรเข้ามาขโมยของคุณโนดก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปดู ถ้าหากเป็นโจรจริงๆคุณโนดเองก็จะสามารถป้องกันทรัพย์สินของลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีหรือถ้าหากคิดในแง่ดี คนที่เห็นอาจจะเป็นพี่หน่อยก็ได้ คุณโนดเดินขึ้นบันไดชั้นลอยของโกดังไปเรื่อยๆจนไปถึงหน้าห้องนั้นครับห้องที่เห็นคนเดินอยู่ด้านในเมื่อกี้ผนังด้านหน้าของห้องมันเป็นกระจกใส ที่ฝุ่นเกาะจนขุ่นมัวคล้ายกับห้องสั่งการหรือห้องผู้บริหารอะไรสักอย่าง ในตอนที่สายตาของคุณโนดมองเข้าไปคุณโนดเห็นโต๊ะทำงานตัวใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางห้อง แต่ที่ด้านหลังของโต๊ะ มันมีเก้าอี้ผู้บริหารที่ดูราคาแพงมากๆกำลังหันหลังเก้าอี้มาทางคุณโนดคือมองเข้าไปเนี่ยเห็นแต่ด้านหลังครับและไม่นานหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่วินาที เก้าอี้ตัวนั้นก็ค่อยๆหมุนหันมาทางคุณโนดพร้อมเผยให้เห็นภาพผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่ง กำลังนั่งอ้าปากตาเหลือกมองขึ้นด้านบน และก็มีของเหลวสีแดงไหลออกมาจากขมับทั้งสองข้าง คุณโนดเห็นตอนนั้นก็ตกใจจนร้องตะโกนลั่นเลยครับรีบวิ่งออกมาจากชั้นลอยของโกดังทั้งไฟฉายทั้งกระบองหลุดมือหล่นไปคนละทิศคนละทางคุณโนดคว้าจักรยานขึ้นมาปั่น แต่ปั่นได้สองทีโซ่ก็ดันหลุดอีก คุณโนดก็เลยต้องรีบวิ่งเท้าไปที่ป้อมของพี่หน่อยอย่างสุดแรงเกิดตอนที่ถึงป้อมพี่หน่อยเนี่ยพี่หน่อยเขาก็ตกใจนะครับว่าทำไมคุณโนดวิ่งหน้าตาตื่นมาแบบนี้ตอนนั้นคุณโนดก็ตกใจครับพูดอะไรไม่ออกทั้งเหนื่อยทั้งกลัว พูดได้อยู่คำเดียวว่าผีหลอก พอพี่หน่อยได้ยินแล้วพี่หน่อยก็สวนกลับมาทันทีครับพี่หน่อยพูดว่าเมื่อกี้เนี่ยมึงเข้าไปในโกดังมาใช่ไหม คุณโนดในตอนนั้นก็ได้แต่พยักหน้ารับครับพี่หน่อยก็เลยบอกคุณโนดกลับมาว่า กูบอกมึงแล้วอย่าเข้าไปด้านในมึงไม่ฟังกูเลยนี่หว่า พอพี่หน่อยเห็นคุณโนดกลัวแบบนั้นครับ ในคืนนั้นพี่หน่อยก็เลยให้คุณโนดประจำอยู่ที่ป้อมเดียวกันกับพี่หน่อยก็คืออยู่ป้อมเดียวกันยันเช้าเลยครับ แต่ในคืนนั้นเนี่ยจากที่จะต้องปั่นจักรยานตรวจทุกสองชั่วโมงกลายเป็นว่าต้องปั่นทุกหนึ่งชั่วโมงคือปั่นไปกลับระหว่างทั้งสองป้อมครับเพราะว่าป้อมอีกป้อมหนึ่งมันไม่มีคนอยู่และในตอนนั้นเนี่ยคุณโนดเองเขาก็กลัวครับไม่กล้าอยู่คนเดียวจริงๆในช่วงเช้าก่อนที่จะออกกะครับพี่หน่อยเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเสียงที่คุณโนดได้ยินเนี่ยมันดังแบบนั้นเป็นประจำแหละแต่มันไม่ได้ดังทุกวันครับคือวันดีคืนดีมันก็จะดังแต่หากได้ยินเสียงแล้วก็อย่าเข้าไปยุ่ง มันเป็นเสียงปืนของผีเจ้าของโรงงาน พอคุณโนดได้ยินแบบนั้นยิ่งฟังก็ยิ่งงงครับถามไปถามมาก็เลยรู้ว่าเจ้าของโรงงานแห่งนี้ตัวจริงเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว คือโรงงานเขาเจอวิกฤตต้มยำกุ้งครับเจ้าของโรงงานก็เลยปลิดชีวิตตัวเองหนีหนี้ในห้องทำงานและผู้บริหารยุคปัจจุบันก็เป็นรุ่นลูกของเขาแล้ว ซึ่งห้องทำงานของผู้บริหารที่เขาปลิดชีพตัวเองเนี่ยก็คือห้องบนชั้นลอยของโกดังแห่งนี้ ห้องที่คุณโนดเดินขึ้นไปดูนั่นแหละ แล้วพี่หน่อยเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าตอนที่พี่หน่อยมาประจำที่นี่ใหม่ๆเนี่ยลุงยามคนเก่าเขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าหากได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นในโกดังตอนดึกๆอย่าเข้าไปข้างในเด็ดขาดถ้าไม่อยากเจอของดี พอรู้แบบนั้นแล้วคุณโนดก็หายสงสัยครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาได้ยินเสียงอะไรก็ไม่เคยเข้าไปดูอีกเลยคุณโนดจำได้ครับว่าหลังจากวันนั้นคุณโนดได้ยินเสียงปืนในโกดังอีกแค่สองครั้งเท่านั้น มันเป็นแบบที่พี่หน่อยพูดจริงๆนั่นแหละครับคือเสียงปืนมันไม่ได้ดังทุกวัน หลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปครับคุณโนดเองวนเวียนอยู่ที่โรงงานแห่งนี้ประมาณสามเดือนก็มีคำสั่งให้ย้ายไปเฝ้าหอพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองและมันก็เหมือนเรื่องบังเอิญครับคุณผู้ฟัง ยามคู่ที่เป็นกะสลับกับคุณโนดเนี่ยก็คือลุงยามคนที่พี่หน่อยพูดถึง คนที่บอกพี่หน่อยว่าหากได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาในโกดังอย่าเข้าไปดูเด็ดขาด คุณโนดกับลุงยามทำงานสลับกะกันเช้าค่ำคือสลับวนไปวนมากันอยู่หลายรอบจนเริ่มสนิทกันครับพอคุยไปคุยมาก็มีโอกาสคุยกันถึงเรื่องเสียงปืนในโกดังของโรงงานร้าง ลุงแกเล่าให้ฟังครับตอนที่ลุงแกมาเฝ้าโรงงานแห่งนี้ใหม่ๆลุงแกมาเฝ้าคนเดียวไม่ได้มีรปภ.สองคนเหมือนสมัยนี้ แต่มันก็มีเรื่องครับเรื่องนั้นก็คือวันหนึ่งมันมีโจรปีนข้ามรั้วมาขโมยมอเตอร์ปั๊มน้ำหลังจากนั้นพอมีเรื่องแบบนี้บริษัทก็รายงานลูกค้าไปครับแนะนำให้ลูกค้าจ้างรปภ.เฝ้าป้อมสองป้อม ลูกค้าเขาเห็นแบบนั้นครับเขาห่วงทรัพย์สินของเขาเขาก็เลยโอเคจ้างรปภ.มาเฝ้าสองคน แต่ไอ้โจรที่ขโมยปั๊มน้ำเนี่ยสิครับในตอนที่มันขโมยเนี่ยมันดันโดนผีหลอกและผีที่หลอกเนี่ยก็คือผีเจ้าของโรงงานนั่นแหละท้ายที่สุดโจรคนนี้มันก็ถูกจับได้นะครับและตอนที่เขาถูกจับได้โจรมันเล่าให้ตำรวจฟังว่าในขณะที่เขากำลังขโมยปั๊มน้ำกันอยู่สองคนเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากในโกดังที่เขากำลังขโมยของอยู่ พอโจรได้ยินเสียงปืนเขาก็นึกว่ามีคนเห็นแล้วก็มีคนเอาปืนไล่ยิงเขาก็เลยรีบวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่คนเห็นคนที่เห็นเนี่ยก็คือผีเจ้าของโรงงานคือผีเจ้าของโรงงานเขายืนดักรออยู่ที่ประตูทางออกและพอโจรเห็นผีเจ้าของโรงงานผีเจ้าของโรงงานก็เอาปืนในมือลั่นเข้าขมับตัวเองให้โจรดู พอโจรเห็นแบบนั้นโจรมันก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งหนีใหญ่เลยแต่โจรมันหนีไปทางไหนมันก็เจอ ผีเจ้าของโรงงานดักรออยู่ทุกมุมของโรงงานเลยเจอหน้าทีผีก็ลั่นไกใส่ขมับให้ดูทีสุดท้ายแล้วโจรมันก็ต้องปีนรั้วหนีครับและพอปีนรั้วหนีด้วยความที่รั้วของโรงงานเนี่ยมันสูงมากกระโดดลงไปขาดันไปพลิกอยู่ในป่าละเมาะข้างโรงงานทำให้โจรคนนั้นเนี่ยไม่สามารถเดินได้จนลุงยามตามมาเห็นและก็แจ้งตำรวจมาจับโจรมันเนี่ยแหละ ส่วนโจรอีกคนนึงที่หนีไปได้ครับตำรวจก็ขยายผลจนไปจับได้ที่บ้านของโจรอีกทีนึง ลุงแกบอกครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งจะเคยเจอผีเฮี้ยนแบบนี้หลังจากนั้นมาลุงแกก็เลยรู้ครับว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นมาจากในโกดังเนี่ยเป็นเสียงปืนของผีเจ้าของโรงงานลุงก็เลยเตือนพี่หน่อยไป และก็มีคุณโนดอีกคนเนี่ยแหละครับที่เจอผีเจ้าของโรงงานแบบเต็มๆลุงแกบอกว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาเป็นคนแขกเขาเป็นแขกที่นับถือซิกไม่ใช่แขกที่นับถือเทพแบบฮินดูลุงแกก็เลยไม่รู้ครับว่าทางศาสนาของเขาเนี่ยมีพิธีกรรมทางศาสนาอะไรบ้าง ลุงแกตั้งแต่อยู่ที่นี่มาก็เคยเจอลูกชายของเขาแค่ครั้งเดียวคนที่เขามารับช่วงบริหารงานต่อนั่นแหละครับผู้บริหารใหม่คนนี้เขาเคยเข้ามาดูโรงงานเพียงแค่ สองสาม ครั้งเท่านั้นและดูจากท่าทางเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนสมัยใหม่ด้วยน่าจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกับคนไทยที่มีการเชิญดวงวิญญาณให้กลับบ้านหรือเชิญดวงวิญญาณไปสู่สุคติอะไรทำนองนั้น หลังจากนั้นครับเรื่องราวของโรงงานร้างแห่งนี้เนี่ยคุณโนดเองก็ได้ยินข่าวอีกแค่ครั้งเดียวได้ยินจากเพื่อนร่วมงานที่วนเข้าไปเฝ้าหน้างานแห่งนั้นเห็นเพื่อนเขาบอกนะครับว่าโรงงานแห่งนี้ถูกฟ้องแล้วก็แพ้ด้วยเครื่องจักรต่างๆถูกยึดแล้วก็เอาออกไปขายทอดตลาดหมดส่วนตัวอาคารแล้วก็โกดังที่เกิดเรื่องทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่เข้าไปเทคโอเวอร์ทำโกดังสินค้าแทน และทุกวันนี้ในบางวันที่เพื่อนของคุณโนดปั่นจักรยานตรวจความเรียบร้อยของโรงงาน ก็ยังคงได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นมาจากในโกดังตลอดคือนานๆทีจะได้ยินทีหนึ่งครับแต่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปดูที่มาของเสียงเพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้ประวัติของโรงงานแห่งนี้ดี และคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวคุณโนดเอง เพราะว่าคุณโนดเห็นมากับตา เรื่องราวของคุณโนดครับคุณผู้ฟังก่อนอื่นเลยผมขออธิบายเรื่องเกี่ยวกับศาสนาซิกก่อนแล้วกันนะครับศาสนาซิกครับคุณผู้ฟังเป็นศาสนาศาสนาหนึ่งในประเทศอินเดียเนาะก็คือมีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดียแล้วศาสนาซิกครับเขาก็มีหลายนิกายมากๆนะครับคนอินเดียครับคุณผู้ฟังส่วนมากแล้วเขาก็จะมีหลายศาสนาเนาะมองง่ายๆครับว่าอินเดียคนไหนโพกหัวคนนั้นแหละครับคุณผู้ฟังศาสนาซิก และศาสนาซิกเขาก็มีศาสดานะครับก็คือศาสดาของเขาจะมีเขาเรียกว่าคุรุเนาะคำว่าคุรุที่เป็นคำสันสกฤตที่ประเทศไทยนำมาใช้เป็นคำว่าครูนั่นแหละครับศาสดาของศาสนาซิกเขามีสิบองค์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าคุรุสิบคุรุนั่นเองครับคุณผู้ฟังตรงนี้ผมหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะถ้าผิดถูกยังไงผมต้องกราบขออภัยด้วยแล้วทีนี้ครับคุณผู้ฟังศาสนาซิกมันก็จะมีส่วนคล้ายคลึงกับศาสนาพุทธนิดนึงคือหลังจากคนศาสนาซิกเสียไปแล้วครับเขาก็จะทำการอาบน้ำร่างของผู้เสียชีวิตครับแล้วก็เอาไปฌาปนกิจในทันทีเลยโดยหลังจากที่ฌาปนกิจแล้วครับถ้ามีเถ้าธุลีเนี่ยเขาก็จะไปลอยน้ำลอยอังคารในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรของเขาเนาะจะไม่มีการทำป้ายจะไม่มีการทำหลุมหรือไม่มีการทำรูปเพื่อเป็นที่ระลึกแต่อย่างใดอันนั้นคือหลักการทางศาสนาเขานะครับก็คือถือว่าคนที่จากไปแล้วเนี่ยก็คือจากไปแล้วก็ห้ามไว้อาลัยห้ามเศร้าโศกด้วยและนี่แหละครับก็คือหลักการของศาสนาซิกคร่าวๆเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือเขาไม่มีการทำบุญนะคุณผู้ฟัง ผมพยายามเข้าไปอ่านแล้วคือศาสนาเขาเนี่ยไม่มีการทำบุญแล้วก็ไม่มีการอุทิศส่วนกุศลนะครับประมาณว่าคนที่จากไปแล้วก็คือจากไปเลยครับฌาปนกิจเลยแล้วก็เอาเถ้าธุลีเนี่ยไปลอยอังคารก็คือจบห้ามเศร้าโศกห้ามไว้อาลัยใดๆทั้งสิ้นต่างจากศาสนาพุทธโดยสิ้นเชิง ทีนี้คุณผู้ฟังถ้าหากว่าเราเปลี่ยนมุมมองมามองในหลักการของศาสนาพุทธนะครับถ้าหากว่าตัวคุณเองเชื่อในโลกของวิญญาณแล้วล่ะก็ผมคิดว่านะในช่วงเวลาตีสองที่คุณโนดได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจจากโลกนี้ไปครับสำหรับเจ้าของโรงงานคนนั้นและบังเอิญครับคุณโนดดันเป็นเด็กใหม่เนาะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรดันขึ้นไปดูภาพตรงหน้าเนี่ยก็คือภาพของเจ้าของโรงงานที่เขาปลิดชีพตัวเองนั่นเองครับเขาคงไม่ได้ตั้งใจหลอกหรอกนะครับถ้าหากว่าเขาตั้งใจหลอกจริงๆเนี่ยสภาพมันอาจจะเป็นเหมือนโจรที่มาขโมยของซึ่งโจรที่มาขโมยของคุณผู้ฟังผมคิดว่าเจ้าของโรงงานเขาก็ยังจะผูกติดแล้วก็ยึดติดกับโรงงานของเขาเนาะคือโจรมาขโมยของตัวเขาเองก็ยังพยายามปกป้องทรัพย์สินของเขาในรูปแบบที่เขาพอจะทำได้ปัจจุบันโกดังยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าเจ้าของใหม่มาเทคโอเวอร์ไปแล้วเนี่ยผู้บริหารคนเก่าที่เขาลั่นไกใส่ตัวเองเขายังจะเฝ้าอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือเขาอาจจะยินดีก็ได้นะครับว่าธุรกิจของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาสร้างมาเนี่ยมีคนมาสานต่อแล้วอันนั้นก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ถ้าหากว่าเขาไปไม่ได้จริงๆคุณผู้ฟังในทุกๆเวลาตีสองนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เขาจำเป็นจะต้องลั่นไกอีกครั้งในทุกๆวันจนกว่าตัวเขาเองจะหมดอายุขัยจากโลกใบนี้ ตัวคุณผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงกับดวงวิญญาณดวงนี้ ตัวคุณเองคิดว่าเขาใช้กระสุนเปลืองหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับชมกันมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่กันมาจนตลอด ยี่สิบ นาทีนี้ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ